เคล็ดลับสุขภาพดีสำหรับผู้หญิงวัยทำงานสดชื่นทุกวันไม่ต้องกลัวโรค คุณรู้ไหมว่าการเริ่มต้นวันด้วยความสดชื่น ช่วยสร้างพลังงานลองตื่นเช้าขึ้นอีกนิดแล้ว ดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำมะนาวกระตุ้นระบบย่อยอาหาร และเพิ่มความชุ่มชื้นในร่างกายพร้อมทำสมาธิสั้นๆ เพียง 5 นาที เติมความสงบก่อนเริ่มวันใหม่ที่วุ่นวาย เลือกอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน เช่นผักผลไม้โปรตีนไร้ไขมัน และธัญพืชเต็มเมล็ดหลีกเลี่ยงของหวาน หรืออาหารแปรรูปที่เพิ่มความเหนื่อยล้าสนุกกับการเตรียมอาหารง่ายๆอย่างสลัด หรือสมูทตี้เพื่อประหยัดเวลาแต่คงคุณค่าโภชนาการ ออกกำลังกายสั้นๆ อย่างการยืดเส้น หรือเดินเร็ว 10-15 นาที สามารถทำได้แม้ในช่วงพักเที่ยงช่วยลดเครียด และเพิ่มการไหลเวียนของเลือดทำให้คุณพร้อมลุยงานได้อย่างสดชื่น และลองแทรกการพักยืดกล้ามเนื้อขณะทำงานเพื่อหลีกเลี่ยงอาการปวดเมื่อย ดูแลใจด้วยการพักผ่อนที่เพียงพอ และหากิจกรรมเล็กๆ ที่เติมพลังด้านจิตใจ เช่น อ่านหนังสือฟังเพลง หรือเขียนไดอารี่ ช่วยให้คุณผ่อนคลายจากความเครียด และมีมุมมองที่ดีต่อชีวิต พร้อมหรือยังที่จะสุขภาพดีทุกวัน ลองทำตามเคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้แล้วแชร์ความเปลี่ยนแปลงของคุณในคอมเมนต์ หรือส่งต่อให้เพื่อนที่ต้องการสุขภาพดีเช่นกัน วันนี้สุขภาพอยู่แค่การเริ่มต้นลงมือทำ